อืม
โอ้แม็กต้อง
โอ้ย
โอ้ยเลยเหรอ
โอ้ยริ้วรอยก็หาย
เห็นไหม สวย
อืมดูดีครับอืมอืม
คือ แต่ถ้าโครงสร้างยกยกอะเต็มเต็มมันต้องฟิลเลอร์ เขาชอบแบบโครงหน้าเรามันคนมันต่างเนาะ
มันดู อืม
ตาก็ยกเห็นไหมตาเปิดขึ้นเลย
อืม
ตาเปิดแล้วก็หางตายกขึ้นใช่ไหมคะ
อืมอืม
ข้างนี้ดูสาวเลยเห็นไหม
โอ้ย
ข้างนี้ดู <laughs> คนละคนเดี๋ยวก่อน
ใช่
คนละคนเลยไอ้ เนี่ยสองหลอดเนี่ยใส่แค่ใต้ตากับหน้าแก้มนะเอาแค่นี้นะคะร่องแก้ม
อันนี้ก็จัดเต็มเลยใช่ไหม
ใช่ เฉพาะหมายถึงแบบตรงนี้นะยังไม่ได้พวกข้างๆยังไม่ได้ใส่ แต่ว่า ตรงนี้มันก็เป็นจุดที่เรามองคนไง สำคัญคือตอนเรายิ้มนะปกติเวลายิ้มตาจะหยีในคนที่แบบโครงสร้างหายไปแล้วแต่อันนี้คือดูเด็กตามก็จะไม่ปิดตาคนละเรื่อง
อืม
ไม่อันนี้19อันนี้เท่าไหร่
90
มา ยิ้มได้อย่างที่ชอบไหมอย่างที่ถูกใจไหม
อืมอืมอืม
เนาะ
อีกนิดนึง
โปรโมชั่นดีๆอีกมากมาย สแกน QR Code ได้เลยนะคะ และสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ดูแลผิวได้ที่นี่ QR Code ด้านล่างเลย
De'SiS Production.